อุ้ย ซุ่มซ่ามแต่เช้าเลยนะแก
ใจลอยอ่ะ ไม่ทันได้แล่
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย
เป็นอะไรของแกเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก
แกไม่เป็นไรก็โอเคแล้ว แต่ฉันนี่ดิ เครียดมากเลยอ่ะแก เฮ้ยแก
อะ ฮะ
ได้ฟังฉันพูดเมื่อกี้เปล่า
แก เป็นอะไรนะ
ฉันน่ะไม่เป็นอะไร ต้องถามแกมากกว่าว่าแกเป็นอะไรหรือเปล่า
ฉันไปซ่อนก่อนนะ
เอ้า